ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับโต้งอีกครั้งนะครับ ในส่วนของตัวร้านมีดคมนะครับ ช่องทางการติดต่อของเรานะครับ ก็มีในส่วนของตัวเพจนะครับ เพจร้านมีดคมนะครับ เพจสำรองของเรานะครับ ก็เป็นเพจรุ่งเจริญมีดคมนะครับ ในส่วนของตัวช่องทาง YouTube นะครับ ก็พิมพ์เข้าไปใน YouTube นะครับ ในช่องค้นหานะครับ ว่าร้านมีดคมนะครับ ของเราจะขึ้นอันดับ 1 นะครับ ก็กดเข้าไปชมคลิปวิดีโอของเราด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดในส่วนของตัวคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้ก็จะมาเป็นในส่วนของตัวงานโชว์ลูกค้าอีกครั้งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นในส่วนของตัวงานที่ลูกค้าสั่งจองไว้ แล้วก็จะมารีวิวก่อนที่จะทำการส่งนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณในส่วนของ FC ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามนะครับ แล้วก็อุดหนุนในส่วนของตัวเพจร้านมีดคมของเรานะครับ ครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ ครับ วันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวมีดนะครับ เป็นในส่วนของตัวมีดควาญช้างนะครับ เป็นในส่วนของตัวมีดควาญช้างนะครับ แต่วันนี้นะครับมันจะมีในส่วนของตัวไซส์ซึ่งเป็นในส่วนของไซส์พิเศษนะครับ ที่ลูกค้าสั่งทำนะครับ ไซส์มาตรฐานของเรานะครับ ก็จะเป็นใบมีดนะครับ ใบมีดยาว 9 นิ้วนะครับ ครับ ในส่วนของตัวใบมีดยาว 9 นิ้ว เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ด้านคลิปวิดีโอบนคลิปวิดีโอให้นะครับ บนคลิปวิดีโอให้นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ บนคลิปวิดีโอให้สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ ของเรารีวิวไว้มีอยู่หลายคลิปนะครับ ในส่วนของตัว 9 นิ้วนะครับ แต่วันนี้มีไซส์ 18 นิ้วนะครับ ความยาว 18 นิ้วนะครับ ซึ่งเป็นไซส์ความยาวสูงสุดนะครับของเราที่มีการรีวิวนะครับ ที่เรารีวิวไปก็จะมีในส่วนของตัวไซส์ 16 นิ้วนะครับ ไซส์ 16 นิ้วเดี๋ยวผมจะทิ้งในส่วนของตัวลิงก์นะครับ ด้านบนนะครับ สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวไซส์ที่เป็น 12 นิ้วนะครับ ไซส์เป็น 12 นิ้วนะครับ ก็อยู่ด้านบนนะครับแล้วกดเข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็มีไซส์ตัวนี้นะครับ เป็นไซส์ 9 นิ้วนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวในส่วนของตัวสินค้านะครับที่ลูกค้าสั่งนะครับ ตัวนี้ก็คือมีเจ้าของแล้วนะครับ แต่ท่านไหนสนใจก็สามารถสั่งจองไว้ได้นะครับ ในส่วนของตัวที่เป็น 9 นิ้วนะครับ ไซส์มาตรฐานนะครับ ก็จะอยู่สั่งจองไว้ก็จะอยู่ประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ จะได้นะครับ ส่วนไซส์พิเศษนะครับ จะอยู่ประมาณ3 อาทิตย์นะครับ ถึง 4 อาทิตย์นะครับ ถึงได้สินค้านะครับ ครับ ก็วันนี้ก็จะมาโชว์ให้ชมนะครับ ทุกๆเล่มนะครับ เป็นการโชว์แล้วก็พูดคุยกันไปนะครับ ตัวนี้เป็นความยาวใบมีดนะครับ 9 นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กผานรถไถนะครับ ทั้งด้ามทั้งฝักนะครับ เป็นในส่วนของตัวไม้พยุงนะครับ เป็นในส่วนของตัวไม้พยุงนะครับ ตัวนี้ก็เซาะร่องนะครับ สลักลายนะครับ อาจจะมีเสียงมอไซค์วิ่งผ่านนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ สถานที่ที่ถ่ายประจำนี่ก็คือว่า น้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมก็ช่วงนี้น้ำท่วมนะครับ FC ทุกท่านก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ นี้เป็นไซส์ 9 นิ้วนะครับ ไซส์ 9 นิ้วก้อนนี้ก็มีทั้งหมดนะครับ อยู่ 2 เล่มนะครับ ไซส์ 9 นิ้วครับ ไม้พยุงนะครับ เหล็กผานรถไถนะครับ ตีร้อนนะครับ งานตีร้อนนะครับ ชุบแข็งนะครับ แล้วก็อบคืนไฟ 2 รอบนะครับ ตามสูตรนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 12 นิ้วนะครับ วันนี้ก็จะมีส่งในส่วนของตัว 12 นิ้วนะครับจำนวน 6 เล่มนะครับ ก็เอามาโชว์กันก่อนนะครับ ก็รัดให้ด้วยหวายนะครับ แล้วก็ร้อยหูเข็มขัดนะครับ เซาะร่องสลักลายนะครับ มีดควาญช้างนะครับ อันนี้มีดควาญช้างนะครับ มีดควาญช้างนะครับ ในส่วนของตัวมีดควาญช้างส่วนใหญ่นะครับ จะไว้เหน็บนะครับ เหน็บพกพาไว้ป้องกันตัวนะครับ เหน็บพกพาไว้ป้องกันตัวนะครับ ใช้แทงดีนะครับ ใช้หั่นใช้เฉือนดีนะครับ การใช้งานนะครับ ของมีดแต่ละแบบก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ตัวนี้ 12 นิ้วนะครับ ไม้พยุงนะครับ วันนี้เรามาโชว์นี่ก็คือเป็นไม้พยุงนะครับ ไม้พยุงทุกเล่มนะครับ ครับ ตัวนี้ก็เป็น 12 นิ้วเหมือนกันนะครับ 12 นิ้วเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นไม้พยุงนะครับ ลืมให้ดูปลอกนะครับ ขออภัยด้วยครับ นะครับ ก็ให้มาให้ชมก่อนนะครับ ตัวนี้ขัดผิวแบบด้านๆนะครับ ให้เห็นในส่วนของตัวลายไม้แบบด้านๆเลยนะครับ สวยงามนะครับ ครับ สวยงามนะครับ ฝนเหมือนจะตกอีกแล้วนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวไม้พยุงนะครับ ความยาวใบมีดนะครับ ความยาวใบมีด 12 นิ้วนะครับ 12 นิ้วเล่มนี้นะครับ วันนี้มีส่ง 12 นิ้ว 6 เล่มนะครับ รัดให้ด้วยหวายนะครับ ร้อยหูเข็มขัดนะครับ ทุกเล่มนะครับ ตัวนี้ก็เป็นมีดควาญช้าง 12 นิ้วนะครับ มีดควาญช้าง 12 นิ้วนะครับ ก็เดี๋ยวให้ชมด้านในนะครับ วันนี้แสงอาจจะน้อยหน่อยนะครับ ฟ้าครึ้มนะครับ ฟ้าครึ้มมันฝนจะตกเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นมีดควาญช้าง 12 นิ้วอีกเล่มนะครับ เดี๋ยวให้ชมกันไปนะครับ เรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็เอาของสวยๆงามๆนะครับ มาชมมารีวิวให้ดูก่อนนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวมีดเหน็บนะครับ มีดเหน็บนะครับ ตัวนี้เราเคยรีวิวไว้นะครับ แต่ชุดนั้นนะครับจะเป็นไม้ก้ามปูนะครับ เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนนะครับ ท่านไหนสนใจก็กดเข้าไปดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนคลิปวิดีโอนะครับ ที่ขึ้นอยู่นี้นะครับ ตัวนี้ผมทำมาเป็นไม้พยุงนะครับทำมาเป็นไม้พยุงนะครับ ก็สลักลายนะครับ สลักลายนะครับ ไม้พยุงลายสวยงามนะครับ ก็เดี๋ยวดูชมด้านในกันนะครับ ด้านในกันนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กผานรถไถนะครับ เป็นเหล็กผานรถไถนะครับ เซาะล่องนะครับ สลักลายนะครับ ตัวนี้ใช้เวลาหน่อยนึงนะครับ ในการทำนะครับ ประมาณ1 เดือนนะครับ ก็ตัวนี้ก็ไม่ได้ทำสต็อกไว้นะครับ ก็จะทำเป็นตามออเดอร์นะครับ เพราะว่าตอนนี้เราเร่งตัวงานหลักก่อนนะครับ ก็เป็นในส่วนของตัวมีดควาญช้างนะครับ มีดควาญช้างนะครับ ตัวนี้ก็ความยาวใบมีดนะครับ อยู่ที่ 10 นิ้วนะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ 2 นิ้วนะครับ สันหนาอยู่ที่ 4 มิลนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กผานรถไถนะครับ ใช้ฟันได้นะครับ เฉือนได้หั่นได้นะครับ ใช้เป็นมีดเหน็บมีดเดินป่าได้นะครับ แล้วก็โชว์ได้นะครับ ตัวนี้สวยงามนะครับ สวยงามนะครับ เป็นไม้พยุงด้วยครับ ไม้มงคลนะครับ ฝนเริ่มมาแล้วครับ อันนี้รีวิวกลางฝนเลยครับ รีวิวกลางฝนเลย นะครับฝนเริ่มมาแล้วนะครับ อาจจะต้องเร็วนิดนึงแล้วนะครับ มาถึงตัวไฮไลท์ของเรานะครับ เข้าเฟรมยังจะไม่พอนะครับ ตัวนี้มีดควาญช้างนะครับ ลูกค้าสั่งทำพิเศษนะครับ ความยาวนะครับ ความยาวใบมีดนะครับ อยู่ที่ 18 นิ้วนะครับ ทั้งด้ามทั้งฝักเป็นไม้พยุงนะครับ ตัวนี้เป็นลายไม้ที่พิเศษเลยนะครับ ค่อนข้างสวยงามนะครับ เป็นเอกลักษณ์นะครับ ไม้พยุงนะครับ ตอนละเล่มนี่ก็คือลายไม้จะไม่เหมือนกันเลยนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของใครของมันไปเลยนะครับ นะครับ ก็สลักลายนะครับ สลักลายนะครับ นะครับ ก็ให้ชมกันนะครับ ค่อนข้างยาวค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้ก็ถักหวายนะครับ ถักหวายร้อยหัวเข็มขัดให้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมใบมีดกันนะครับ นะครับ ความยาวใบมีดนะครับ 18 นิ้วนะครับ 18 นิ้ว เอาแล้วนะครับ ฟ้าเริ่มมืดแล้วนะครับ แล้วฝนก็ตกแล้วนะครับ ตอนนี้ครับ แสงไม่มีแล้วนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ นะครับ ก็ซ้อร่องสลักลายนะครับ เหมือนมีดควาญช้างทุกไซส์ทุกแบบนะครับ หรือลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่ไม่ต้องการร่อง ไม่ต้องการลายก็สามารถแจ้งได้นะครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้ครับค่อนข้างใหญ่นะครับ พกเป็นสไตล์มีดดาบได้เลยนะครับ นะครับ คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับ ฝนตกแล้วนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ อาจยังเหลืออีก2เล่มนะครับ ลืมไปเลยนะครับยังเหลืออีก2เล่ม มาแล้วก็ขอรีวิวหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นในส่วนของตัวมีดแล่นะครับ มีดแล่เราก็มีที่รีวิวไว้นะครับ เดี๋ยวทิ้งในส่วนของตัวลิงก์นะครับ กดด้านบนเข้าไปดูได้นะครับ มีดแล่นะครับ เซาะร่องสลักลายนะครับ เป็นไม้พยุงนะครับ ทั้งด้ามทั้งฝักนะครับ ความยาวใบมีดนะครับ อยู่ที่ 5.4 นิ้วนะครับ 5.4 นิ้ว ใช้แล่ใช้หั่นใช้เฉือนนะครับ ดีครับ เข้าป่าครับไว้ทำอาหารครับ รุ่นนี้ ทำอาหารด้วยสวยงามด้วยนะครับ วันนี้ก็มีมาสองเล่มนะครับ ในส่วนของตัวมีดแล่นะครับ ที่จะส่งนะครับ ก็รัดหวาย แต่รุ่นนี้ลูกค้าสั่งพิเศษนะครับ ก็คือไม่เอาร่องนะครับ ไม่เอาร่องไม่เอาลายนะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งทำพิเศษนะครับ ครับ ถ้ายังไงก็ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็สามารถกดลิงก์นะครับ เข้าไปในเพจใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวไลน์นะครับ ไลน์ที่เราขึ้นไว้ให้นะครับ ด้านตอนแรกนะครับ ก็สามารถสแกน QR code นะครับ เข้าไปในไลน์นะครับ หรือกดลิงก์นะครับ กดลิงก์ไลน์นะครับ ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ส่วนรายละเอียดแล้วก็ราคานะครับ ทุกคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดแล้วก็ราคาไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ